สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้นะครับก็วันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม 2566 ครับวันนี้ เอาแนวทางนะครับลาวพัฒนามาแบ่งปันนะครับให้กับสมาชิก FC เหมือนเดิมนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับแนวทางลาวพัฒนาของวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับก็คือช่องนี้นะครับผม และใครที่นะครับไม่อยากพลาดแนวทางนะครับก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาอาจารย์โพสต์เวลาเอาแนวทางมาแบ่งปันนะครับเวลาลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนทุกคนนะครับ และใครที่นะครับเปิดใจนะครับสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับเพื่อไปรับแนวทางฟรีๆนะครับผมไปเฮงไปปังกันในกลุ่มนะครับเข้าฟรีตลอดชีพไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับผมลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนะครับทุกคนเนาะ กดเข้าไปจิ้มเข้าไปเลยนะครับผมแล้วเพิ่มเป็นเพื่อนเพิ่มเป็นเพื่อนเสร็จแล้วนะครับ แชทนะครับแชทบอกน้องแอดมินได้เลยพิมพ์ข้อความบอกน้องแอดมินได้เลยนะครับว่าขอเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวน้องแอดมินจะดึงเข้ากลุ่ม VIP นะครับผมย้ำว่าเข้าฟรี ตลอดชีพนะครับเข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทนะครับผม มาดูแนวทางนะครับวันนี้กันเลย นะครับวันนี้ตามนี้นะครับสำหรับตำนอยเอ้ย ไม่ใช่ลาวพัฒนานะครับผมตำลาว นะครับตามนี้นะครับผมวันนี้ฟัน3กับ4นะครับผมลาวพัฒนาวันนี้ฟัน3กับ4นะครับ2ตัวนี้นะครับผม ตัวเจาะครับ2 1 1 3 3 2 5 6 4 5 4 6 5 7 6 8นะครับผม3ตัวครับ5 3 2 3 4 6 5 3 2 3 4 6นะครับตามนี้เลยนะครับตัวเน้นก็เน้น32กับ46นะครับนี่คือตัวที่ชอบนะครับ32กับ46นะครับผมสายรูดครับก็3กับ4ครับสายรูดก็3กับ4ไปเลยนะครับผมเนาะ capture หน้าจอนะครับทุกคนทุกสูตรทุกการคำนวณครับมีเข้าแล้วก็มีหลุด นะครับผมให้สมาชิก FC ทุกคนครับใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลที่เอามานำเสนอก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นชอบค่อยตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับผม เนาะ capture หน้าจอนะครับใครชอบพิจารณาดูนะครับ3กับ4อย่าลืมรูดไว้ด้วยนะครับผม3กับ4อย่าลืมรูดไว้ด้วยนะครับ เนาะตามนี้เลยนะครับผม capture หน้าจอกันหมดทุกคนแล้วก็ขอให้นะครับ สมาชิก FC ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ร่ำร่ำขอให้รวยๆนะครับถูกหวยลาวพัฒนาวันนี้กันทุกๆคนนะครับเจอกันในคลิปต่อไปปังๆกันทุกคนสวัสดีครับ